ตอนนี้อยู่ตลาดลานดอกจานพี่น้องหม่องเก่า สินค้าหลายหลากอาหารพื้นบ้าน ตลาดลานดอกจานอำเภอเขมราฐติดฝั่งโขงครับผมฝั่งโขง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  สิพาไปเบิ่งผู้สาวฝั่งลาวขายจิหล่อกำลังเลือกจิหล่อใส่ถุง กำลังนับใส่ถุงพี่น้องนับใส่ถุง ถุงละร้อยตัวร้อยตัวร้อยยี่สิบแม่นบ่เจ้
เออขอยายก่อนนะจ๊ะ
โอ้ยปักมือข่อยคือเจ็บแท้วะ อุ้ย
เออเออข้าสันไปอันที่ว่าการอันธนาคารน่ะแต่ยัง
พี่ถุงละห้าร้อยตัวพี่น้องกระสอบ
เอาอันเที่ยวโคตรละมาแน่สิ
เอาใบไม้ใส่นำเพราะว่ามันย้านมันตายมันกัดกันต้องใส่กระสอบ เอาใบไม้ใส่นำพี่น้อง
ประจำหมู่บ้าน
ถุงละห้าร้อยตัวเพิ่นกรอกใส่ถุงแล้วครับนะ
ตอนนี้ร้อยต่อร้อยยี่สิบ
กรอกใส่ถุงร้อยตัวต่อร้อยยี่สิบ เรียบร้อย เบิ่งเพิ่นกรอกเพิ่นนับ นับใส่ถุงอุ้ย นับใส่ถุง
ร้อยสิบ เอาแล้วก่อนราคา เอาใหม่ไม่
อันนี้มือปืนผู้คุม
ขายร้อยเจ้าเป็นหัวลูกค้าถาม เออแต่ว่าอยู่หันไม่ไงเป็นว่าร้อยสิบ คนมาซื้อมา แม่ราคา
บนรถคันหนึ่งเขาจะเอาบักหลายหนึ่ง
มันสิเบิดยามได้มันไข่เลยมันถือว่าถืออยู่ได้นี่ไข่ก็ถือเนาะ
ไก่เบิดแล้ว
อุ้ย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 
มันไก่สิเบิดยาม เอานับซะไปนับไปนับมาลุงอยู่
นั่นนับซะ
ข้าจะเบ้า
นานอีกไหมเหรอ
<laughs>
สามลุงเบียร์อยู่สามเดือน ยังอีกร้อยนึงอ่ะ
เว้า
ได้อีกอ่ะ
มันสิได้อยู่บ่เนี่ย
ถามกันดูหลายเออ
ได้ร้อยหนึ่งนะ
ลงซ้ำ
ก่อนพูดต้องก่อนพูดต้องจำไว้ก่อน
ร้อยเก้าสิบร้อยเก้าสิบ
ต้องจำไม่ฮอดใจ
มันร้อย ซื้อร้อยเก้าสิบ
จำแน่
โอ้ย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 
โอ้ยคนสิบแนกไล่คุบดอก เอาเข่าเลยเต้นออก
เต้นสูงเถอะ เอาออกในตัวตรงสูงน่ะ
เอาเข่าเลยเต้นออกไปเลย
เขาระวังเขาหูเก่าด้วย
ไป
บ่ล้มบ่ล้ม
<laughs>
เอ้าจะเป็นคนเก่งบ่
เต้นแห้งอีหลี
บ่ล้มบ่ล้มมาเลย
มันห่าว
อืม
คันคันขาดเอาแต่ตัวแม่จากบาทละ
ร้อยห้าสิบจ้า
ร้อยห้าสิบ
แบบแสบเลยเอา
แบบแซ่บไข่ๆเลยตัวนี้ตาย
เพิ่นว่าคันคัด คันคัดตัวแม่ก็ช่วงไข่พอดีแซ่บพี่น้องร้อยตัวต่อร้อยห้าสิบเพราะว่าเพิ่นคัด
อ้วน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 
เพิ่นคัดให้เลยครับผม คัดให้เลยร้อยตัวต่อร้อยห้าสิบ
ยังแบบบักโหลยมันไม่เฮ็ดเปิกเปิกปากปาก ไอ้นี่ตัว
เขาโกนเขาโครงการที่ใส่บ่ได้ เขาเขาโครงการก็ได้ใช้
บ่ได้เฮ็ดซ้ำอันคนละครึ่งก็ได้ลืม
ถ้าคนบ่ทันเคย
ข้อยลืมมื้อ เบิดเขตซ้ำคนละครึ่ง
ใช้ก็สิหลง ก็สิบ่รู้เฮ็ดแหมบ่แม่นว่าหลง
อันเบิดเขตอันคนละครึ่งแหม ที่เราลงสมัครน่ะบ่ได้เฮ็ด
แม่น
ข้อยลืมจังว่า
เนาะ อันผู้ อันแบบ
ว่าแต่ขายของลืมมื้อลงอันลงสมัคร
ผู้เฒ่าผู้แก่ที่เพิ่นได้หั้นที่เพิ่นสิใช้บ่เป็นที่ก็บ่เป็นหยังดอกลูกคันมีลูกหลานอยู่บ้านนำก็ลูกหลานไปใช้ให้
แม่น เฮ็ดยากโพดเนาะ
สำคัญแต่ว่าสิเอาเงินไสเติมนั่นล่ะ
ไปไสมา
ถ้าบ่มีเงินเติมก็บ่มีสิทธิ์
เอ้อผู้บ่าวไปไสมาโทน ไปไหนมา
ไปเซเว่น
บ่ไปไสมาหลายมื้อบ่มาหา
เกี่ยวข้าวเนาะ
เอ้า
เกี่ยวข้าว
เจ้าเจ้าเข้าเป็นอยู่บ่เจ้า อีหลีบ่
อีหลี สิซอยให้ติ
อ้อยต้อยเลยพี่น้อง โอ้ยใบตองมาหลายมื้อนี้
ใบตองในซองมาเก็บมา
ฟาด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 ใบตองมาหลาย แต่ว่าดีนะมันบ่เต้นดีเนาะ
มันใบตองมาหลาย มันจะบ่อยากย่าง
อ๋อมันเมื่อยแล้ว
ใส่ใบตองหลาย
จั่งซั้นบ่
ว่ามีแต่ตัวงามๆบ่ได้มีแต่ สวยมากเลย
อ๋อ
อ้วนท้วนสมบูรณ์มาก
ใบตองมาหลายมันบ่เต้นบ่เจ้มันเป็นหยังบ่เต้น
ปีกครบบ่
มื้อไหน
มันกัดกัน
ปีกครบบ่
มันกัดกันแท้
ก็มื้อนั้นแหละ
มันกัดกันเพราะว่าใบตองบ่มีมันกัดกันมันก็เลย
ไม่วันนั้นเราไปเทออกใน
อ้าวบัดนี้มันออกจากถุงเจ้ มันออกถุงถุงมันน้อย ถุงมันน้อยถุงมันน้อย โอ้ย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  โอ้ยห่ามึงเอ้ยโอ้ย <laughs> มันเต้นไก่แท้เลยกินรอเต้นไก่
แล้วทีนี้เพิ่นเอาอันนั้นใส่เอาเฟืองแหมเอาเฟืองเอาเขาเอาต้นเขาตัวเฮาเกี่ยวแล้ว
เต้นแห้งแห้ง
มาสับใส่แหมมันละเต็งแหมมันหนักเนาะมันบ่คืออัน
อืม
มันอันนั้น
เบิ่งเพิ่นนับกิโลใส่ถุงพี่น้อง
โอ้ยนางว่า
มื้อนี้ บ่ถูกบ่แพงพอดีพอดีร้อยตัวต่อร้อยยี่สิบบาท ทุกมื้อร้อยสามสิบทุกมื้อ
คือหน่อยแท้คุณนาย
สองร้อยพี่น้อง
จะได้เจ้าคือให้เขาตั๋ว ขายทางช่วง
อ๋อเขาขายนำทางเขาส่งพื้นก่อน เขาส่งพื้นก่อน เบิ่งทางพุ่นว่ามีหยังแหน่ แม่ค้าฝั่งลาวร้านนี้ยังบ่ขึ้นมาเลยครับ มีแต่ข้าวเหมา
แม่เอาเครื่องเท่านั้นบ่แม่โอ้มันแซ่บ
ปลาข้าว มีปลาข้าวนะ
เอายายอยากซิมบ่เอายายอยากซิมก็ซิมตี
กินบ่เบิดยาย
เอา
ให้ยายซิมแหน่จั่งสิว่าแซ่บบ่แซ่บ
ซิมได้จ้าของแท้ของแซ่บ
ซิมได้ สาวตะการพืชผลพี่น้อง สาวจากตะการข้าวเหมาตะการ
มันเฮ็ดยาก พอพอพอมันเฮ็ดยาก
เพิ่นซิมข้าวเหมากันพี่น้อง แซ่บข้าวเหมาเจ้านี้แซ่บ
แม่
พี่น้อง
มันจะนุ่มแล้วก็เอาน้ำตาลเทลงมัน ได้หกสิบจ้ะ
สามร้อย
อืมร้อยห้าสิบลดให้เพิ่นแหน่เจ้
ซอยซอยกัน มาแต่ไก่ มาแต่ใส่เนาะมาไก่
<laughs> ได้รอดใจ
โอ้ยนั่นนี่เราฝากไว้เลยเอ็ดสิบโลนอ่านใส่บอกเราสั่งก่อน
ร้อยเอ็ด
เราฝากเจ้าถ้าใครเนาะ
<laughs>
ก็ไปเคอรี่แล้วว่างั้น อืมไปร้อยเอ็ดแล้วมัน
เสลภูมิเสลภูมิ
ได้จ้ะ
เพิ่นอยู่ร้อยเอ็ดพี่น้องเพิ่นมาเหมาเหมาข้าวเหมา
โอ้ยได้ข้าวเหมาแซ่บไปฝากพี่น้อง
สาวตะการ โลละร้อยห้าสิบ ต่อเอา
ต่อ
มันต่อง่ายดอก
ต่อก็บ่ได้ไปต่อก็ได้
คนรูปหล่อต่อง่าย
ผู้บ่าวรอก็เลยลดไว้
เห็นคนหล่อนี่ลดปั๊บบ่เจ้า
ไว้ไว้
น้ำมาดามเนาะ
ไว้แท้ๆ
ว้าย <laughs> ถูกต้อง <laughs> โอ้ยเว้าตรง
เรียกว่ากี่ไร่ว่าเบาน้ำเด้อ
เว้าตรงเรื่องจริงเด้อเนี่ย
ข้าวเมานะจ้าข้าวเมาแซ่บแซ่บเขาขอขอหก
เออแห่งแห่งสิบ่ต่อติ
ผู้บ่าวรอเฮงโต
เออ
ผู้บ่าวรอเฮงโต
แต่ว่าตังกันเจ้ข่อยให้ฟรีเลยเจ้ข่อยให้ฟรีเลยข่อยให้ฟรีเลยข่อย คนรอให้ฟรีเลยข่อย <laughs> คนรอให้ฟรีเลยข่อย
คนรอ
ให้ฟรีเลยข่อยน่ะให้ฟรีเลย
ตาฟังแน่เฮ้ยคนรอให้ฟรีลอตเตอรี่
แถมเงินพร้อมได้ข่อย
ข้าวเมาแซ่บนะจ้าข้าวเมาอ่อนนะ
<laughs> แถมเงินพร้อม
เขาขอขอหกค่ะ
<laughs>
ข้าวหลามก็มีนะขายอยู่ข้าวหลาม
ข้าวเหมา อันนี้ แซ่บพี่น้องจ๋า กล้วยกล้วยโอ้ยบ่คิดว่าเป็นกล้วยต้มมันแหล่มันแหล่โพด
เอาล่ะ
<laughs> มันแค้นเพราะว่ามากินข่อยมันแค้น อืมอืมก็ว่าไม่ด้วย
ทานให้แล้วแน่น่ะ
ว่าไม่ด้วย
ว้าวว้าวกล้วยยังคือดำแท้
แล้วว่าเปลี่ยนเลยเนี่ย
กล้วยหยังเนาะคือดำแท้พี่น้องมึงไง
เออ เออ
แกะออกเบิ่งดูมันสิขาวบ่
เออ ขาวพลอน
อุ้ยแกะออกคือขาวแท้บาดนี่
มันคือสั่นแต่เจ้
อ้าวตาย
มันบ่ มันละบ่ยาวมันสั่นพะโล้ไว้กล้วยก็ได้โอ้ย
เฮ้ยสิเว้าซะมึง
เออ
แซ่บแซ่บ
เจ้ามากินกล้วยต้มเนาะเจ้าเนาะคือเมียข่อยคืออันนี้
แม่นบ่
เขามากินนะข่อย
กล้วยต้มกล้วยหนึ่งแซ่บ
เออเขาว่ามากินกินแล้วมันแข็งไหม
ก็ขายได้ได้ เกาลัด
เกาลัดเกาลัด
เลยแกะง่ายเลย
บ้านเขาซื้อไปอยู่บ้านเขาซื้อไปนำแม่อุ้ยคือหลายแท้
เขาให้ซีมซีมโหลดเนี่ย
โอ้หาซิม
นี่ค่ะแกะออกง่ายๆเด้อ
มันซื้อไปแล้วมันมันมันแก่ยาก
อย่างละบาดเนาะลมโอ้
แกะข้างก้นมันแกะข้างก้น
ย
อ๋อบ่
ยับไม่เด้อขาลมมันไปตีต้นไม้แน่น่ะ
อันนี้ขวบบ่คุณครู
โอ้ยลูกมันได้หน่อยได้น่ะต้นไม้แน่
เพิ่นต้มขัวมาขายพี่น้องเกาลัดเกาลัดเกาลัด พอเคยเคยซื้อไปเราไปต้มแล้วไปคั่วมันจังมันจังแก่ง่าย
นี่นี่นี่
บ่นี่เดี๋ยวเอาลองแล้วขอบอนขอบอนแก่ อืม ครับครับ จักบาทล่ะเนี่ย
ห้าสิบบาท
เอาห้าสิบบาท
ซีมมังสกร
เนาะยามมันแก่ยากเอาโลดข้อยสิกินอยู่ ทำมาขัวแล้วอะ ว่าเขาว่าเขาซื้อไปแล้วมันแก่ยากแม่ต้มแม่
แม่ค่ะกินแกกับแกใส่ปากเจ้าของน้ำเด้อ
แม่นเอาเอาค่อยๆห้าสิบบาท อันนี้อันนี้อันนี้ฟรีเนาะ จะสั่งพร้อมบ่เนี่ย
ฟังเลยค่ะเครื่องโลก
ถ้าอยู่ซื้อน้ำตะกร้าเขาซื้อไปแล้วต้มแล้วก็มาคั่วแกะง่ายง่ายแต่มันก็แข็งขึ้นมาล่ะ
อืม ข้างบนออกห้าร้อยข้างล่างศูนย์ศูนย์
มันคั่วแล้วมันแข็ง ขอบคุณครับถุงละห้าสิบบาทพี่น้องต้มแล้วมีครับเด้อต้มแล้วครับต้มแล้วพร้อมกินเลยครับเกาลัด บ่แพงครับผมบ่แพง เกาลัดพี่น้องของ พี่น้องฝั่งลาว
อันนี้แถมได้นี่
ครับผม ผมซื้อน้ำเพิ่นห้าสิบบาทครับผมขอบคุณมากนะครับ
ได้หลายเลย ค่ะ หวานดีเด้
ขอบคุณและขอบคุณแมนเราปรุงดีอยู่เด้
ยังเนี่ย
ปรุงแซ่บอยู่เด้
นี่บอกเกลือ
ปรุงแซ่บดีอยู่เด้
ขัวใส่เกลือ
อืม
แซ่บแซ่บ
เดี๋ยวเขาซื้อเลยเด้เจ๊
มันแม่ป้าแล้วว่าพันไหนนี่แล้วว่า
ทอดให้เนี่ย
ท่านนี่โกแต่มันน้อยพอนะ
ทอดให้เนี่ย
จะแบบ
มันน้อยพอมันบ่ยาวพอน่ะพอจะจะได้ยาวๆแม่
โอ้ขาหน้าเนี่ยล่ะ
เออ
ก็ต้องเอาเกลือใส่
พอจะได้ยาวๆใหญ่ๆพุ่นน่ะ
เอาขัวใส่เกลือ
หัวมันหัวบานๆหัวบานๆ
เงาใหญ่ก็ขายตัว
ใส่เกลือได้นี่กล้วยกล้วย
สั้นๆก็ไปกินเอง
มันยังสุกบ่
<laughs> จ่ายมื้อนี้ก็ได้ ปีหน้าก็ได้ คันจ่ายกับมือถือเลยล่ะ โอกาสถูกหลาย <laughs>
ว่าหน้าช่องใบ
จ้า เอาเลยครับ
ใบหนึ่งก็ตา
จ้า เอาเลยครับผม
มันมาน่ะตัว
หมาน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 งวดนี้หมานหมานแน่นอนล่ะ หมานหมานแน่นอน เอาบ่จ่ายพร้อมนี่
ฮะ ฟาดมาที่ไหน
อ่ะขอบคุณครับเพื่อนๆที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามเด้อ ขอฝากเนื้อฝากตัวช่องน้อยๆภูดิศพาเลาะ ยังบ่ได้ผ่านเกณฑ์เลยครับเลย เพราะว่าผมบ่ค่อยมีเวลาถ่ายก็ถ่ายประปรายถ่าย มีสาระบ่มีสาระเนาะครับก็ ภาพที่เคลื่อนไหวที่สั่นไหวไปนำก็ ยังบ่ชินการถ่ายครับผมขอบคุณมากครับ